เริ่มนะคะมื้อนี้ตำบักยอค่ะ เดี๋ยวสิสับให้เบิ่งก่อนหน่วยหนึ่งเนาะ มื้อนี้ตำบักยอเด้อพี่น้องมื้อนั้นตำกล้วย ใครบ่เคยกินก็เบิ่งเอาเด้อจ้า ไล่เลือดไล่ลมเลือดไผเดินบ่ลมเดินบ่ดีเดินบ่สะดวก นะคะบักยอเฮาก็สิ สับเด้อค่ะสับ สับ เดี๋ยวสิแสดงวิธีสับให้เบิ่งซะก่อนเนาะ เดี๋ยวจังสิโพสต์ตอนตำอีกวิธีหนึ่ง เนี่ยตำบักยอพี่น้อง เนี่ยตำแล้วสับแล้วก็สิเป็นจั่งซี้จ้ะ เดี๋ยวเอาไว้เบิ่งอีกรอบตอนตำเนาะค่ะเนาะ มีเสียงรบกวนเล็กน้อย อันนี้ตำสิตำบักยอเด้อค่ะมื้อนี้ตำบักยอ เอ้าพ่อค้าก็มาปั่นน้ำอิหยังน้ออยู่ทางข้าง อ่ะตำบักพริกแหลกแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวจ้าตำบักพริกแหลกแล้ว เฮาก็สิเอาบักยอใส่ เนี่ยบักยอฮุบใส่จ้ะฮุบใส่จึ๊บ บักยอนี่เป็นยาฮ้อนเด้อค่ะ ขับเลือดขับลม นะคะ เลือดลมบ่มาตามปกติกินได้ค่ะคือเม่นบ่มาละเอาง่ายๆอันดับแรกเราก็ต้องตำบักยอให้มันแหลกก่อนตำทั้งเปลือกเด้อค่ะสับไปแล้ว ตำบักยอตำบักยอตำบักยอบ่ได้ใส่บักนาวเด้อค่ะบ่ได้ใส่บัก เขือเทศนะคะบ่ได้ใส่ ตามจริงแล้วถ้าเรามีหำบักมี่รู้จักหำบักมี่บ่แต่อยู่นี่มันหาบ่มีค่ะ คือบักมี่น้อยน้อยที่มันห้อย อยู่ตามอันนี้น่ะ ที่มันห้อยอยู่ตามติ่งต้นบักมี่นะคือหำบักมี่เนาะแล้วเอาตำใส่ก็ได้ แล้วบักยอ ตำให้มันแหลกๆ ฟงฟงกระเด็นกระเด็น อืมพ่อค้าก็ปั่นน้ำไปอยู่ทั้งข้างได้ยินเสียงแน่บ่ได้ยินเสียงแน่เนาะพี่น้อง ฟังเอาเด้อ เนี่ยหลังจากเฮาตำแล้ว ตำให้มันละเอียด กินทั้งเม็ดเด้อค่ะตำตำตำบักยอ อืมอาจารย์แล้วเฮาก็ใส่ น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกเฮ็ดไว้มาใส่ให้มันตอนมันนี่ล่ะเนี่ยมะขามเปียกเห็นบ่งาบ งาบ แล้วก็สิใส่ปลาแดก ลายแตก ใส่ปลาแดกจักหน่อยแงบ บ้านเฮานักปลาแดกเนาะน้ำปลาหน่อยๆ อืมอุ้ย ใส่ปลาแดก แล้วก็ไอ้นั่นน่ะ ชุดใส่ผงนัวเนาะ ตำลูกยอจ้ะ ใส่ผงนัวจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยเนี่ยใส่ใส่หน่อยแซ่บแต่ว่าไผว่าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่แม่นเด้อค่ะ อย่าใส่หลายใส่พอ ใส่ผงนัวแล้ว ก็สิใส่กระปู จ้ะกระปูตำบักยอใส่กระปูก็ได้เด้อจ้ะใส่กระปูเห็นกระปูบ่ กระปูงามงามอืม หลังจากใส่กระปูแล้วก็สิใส่น้ำตาลเด้อค่ะจักหน่อย ใส่น้ำตาลชึบ น้ำตาลทรายก็ได้น้ำตาลหยังก็ได้ ต้องซีเรียส อืมอันนี้ก็ยั่ว อื้อหือ ตำนั่นตำนี่ก็บ่เตรียมจานเฮ้อเฮ้อ เดี๋ยวเด้อ เห็นยำบ่เห็นบ่ อืมเดี๋ยวซีมก่อนพี่น้อง ตำบักยอ เลือดลมบ่ดีเลือดลมบ่เดิน รอบเดือนไม่มาตามปกติ นะคะ กินได้โลด บ่นัว ใส่ปลาแดกนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนิดนึง เปรี้ยวหวาน เดี๋ยวซีมอีกก่อน คนสิบ่ค่อยกินดอกค่ะคนคนอีสานนี่กินตำบักยอ อืม อ่า อ่ะเคี่ยโคก อ่า เคี่ยโคกอันนี้หาจานมาใส่ ตำบักยอ อืมตำบักยอใส่กระปูดอง น้ำมะขามเปียกเด้อค่ะนี่กับน้ำบักยอ บ่แม่นน้ำอย่างอื่น ผักแก้มมันก็คือใบมันละจ้าใบอ่อนมันน่ะแต่ว่าบ่ได้เด็ดมา อ่ารูปร่างหน้าตาตำบักยอ เห็นบ่ค่ะ ถึงบังบ่ อืม เสร็จสิ้นการตำลูกยอสรรพคุณคือเป็นยาร้อนนะคะเลือดลมเดินไม่สะดวก อ่าประจำเดือนไม่มาตามปกตินะคะ กินได้โลดนะคะ จ้ะ